สวัสดีครับ ใครที่สนใจทำประกันรถยนต์2บวก3บวกนะครับคุ้มครอง 30 วันเป็นประกันรถยนต์ระยะสั้นนะของวิริยะประกันภัยนะครับทำแบบนี้ได้เลยนะง่ายๆมาที่เว็บ 724team.com นะครับแบบนี้นะแล้วก็ดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยประกันรถยนต์2บวกนะครับ30 วัน 618 บาท หรือว่าจะเป็น3บวกนะครับ 30 วัน 543 บาท ตรงนี้เนี่ยก็คือได้รับกรมธรรม์ภายใน 1-2 ชั่วโมงนะ ผมส่งให้ทางไลน์ได้เลยนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือติดต่อเราทางไลน์นะครับ กดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะแอดมานะครับ เป็น ID นะ @724team.com แบบนี้นะครับ ก็จะเจอหน้าผมแล้วก็เบอร์โทรนะสำหรับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ครั้งแรกเลยเนี่ยผมจะส่งมาให้นะครับ ก็คือเป็นประกันรถยนต์รายเดือนนะครับ2บวกระยะสั้น 30 วันจากวิริยะนะ รับกรมธรรม์ภายใน 1-2 ชั่วโมงนะครับ จะมีบอกไว้ให้นะครับ ก็ใช้แค่สำเนาทะเบียนรถแล้วก็บัตรประชาชนเท่านั้นเอง ไม่รับเชฟโรเลตนะครับ ใช้งานส่วนบุคคลนะครับ ตรงนี้เนี่ยแผนเริ่มต้น 618 บาท หรือว่า 543 บาทเนี่ยก็คือซ่อมรถเราในวงเงิน 100,000 นะ คุ้มครองกรณีรถชนรถนะครับ ถ้าใครต้องการที่แบบว่ามากกว่านั้นนะครับ เลือกทุนประกันได้ที่ 200,000 300,000 นะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะ อันนี้เป็น 2 บวกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น 3 บวกนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะ สามารถแอดไลน์แล้วก็สอบถามมาได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ เดินทางปลอดภัยนะ สวัสดีครับ